สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิตยาลื่นวุฒินักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลง และนักสื่อสารสังคมตำบลสองคอน วันนี้ดิฉัน จะพาท่านผู้ชมมานำสู่รายการการขับเคลื่อนบูรณาการเศรษฐกิจดิฉันจะนำพาท่านผู้ชมไปดูกิจกรรมการแก้ไขปัญหาความยากจนของตำบลสองคอนดิฉันขอนำเสนอ กิจกรรมการแก้ไขปัญหา การสร้างรายได้ลดรายจ่ายของดิฉันภายในครัวเรือนก่อนนะคะ ก่อนอื่นดิฉันน้อมนำตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ด้วยการปลูกผักออร์แกนิก จากวัสดุเหลือใช้คือกล่องโฟมที่ดิฉันนำมาผลิตเป็น ปลูกผักสารปลอดสารพิษค่ะ จากกิจกรรมที่ดิฉันได้นำเสนอไปเป็นกิจกรรมสำหรับครัวเรือนของดิฉันเอง เพื่อน้อมนำตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 การนำเสนอ การแก้ไขปัญหาความยากจนของตำบลสองคอนเดี๋ยวเราไปรับชมกิจกรรมกันเลยนะคะ
รัฐบาลได้เล็งเห็นความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำ โดยได้จัดตั้งศูนย์อำนวยการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หรือสจพ.เป็นนกลไกในการขับเคลื่อน โดยกำหนดแนวทางในการนำข้อมูลครัวเรือนยากจน ในระบบตามเป้าหมายการพัฒนาอยู่รอดพอเพียงยั่งยืนจากแนวทางการขับเคลื่อนที่สจพ.กำหนดทีมพี่เลี้ยงและทีมปฏิบัติการลงพื้นที่เป็นรายครัวเรือน เพื่อร่วมกับครัวเรือนในการวิเคราะห์สภาพปัญหา และกำหนดแนวทางการแก้ไขปัญหาโดยปฏิบัติการ 4 ทพบว่ามีเป้าหมายที่ต้องเร่งดำเนินการให้ความช่วยเหลือดังนี้เรือนมิติความเป็นอยู่ประสบปัญหาจัดบ้านเรือนไม่ถูกสุขลักษณะไม่มีความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัยน้ำดื่มน้ำใช้ไม่เพียงพอแก้ไขโดยปรับปรุงภูมิทัศน์รอบบ้านเรือนการซ่อมแซมและการสร้างที่อยู่อาศัยพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคหน่วยงานเจ้าภาพ 8 หน่วยงานได้ลงไปพบครัวเรือนและดำเนินการช่วยเหลือ จากการดำเนินงานที่ผ่านมา ครัวเรือนได้รับความช่วยเหลือ และบันทึกลงในล็อกบุ๊กแล้วการขจัดความยากจนมีความจำเป็นที่จะต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ด้วยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน โดยเฉพาะอย่างยิ่งบทบาทของทีมพี่เลี้ยง ที่จะเข้าไปดูแลครัวเรือนเป้าหมายอย่างใกล้ชิด แม้ว่าหน่วยงานภาครัฐมีแผนงานโครงการที่ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่อยู่แล้ว แต่การแก้ไขปัญหาความยากจนแบบพุ่งเป้า จะเติมเต็มการทำงานเพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขต่อไป
ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมกิจกรรม ในโอกาสหน้าขอเรียนเชิญทุกท่านเข้ารับชมกิจกรรมในครั้งต่อไป ขอบคุณค่ะ